แนะนำละครใหม่ช่องสามมีทั้งหมด สาม ผลงาน ช่องสามเปิดละครใหม่อย่างต่อเนื่อง คลิปนี้รวบรวมมาให้ถึง สาม ผลงาน เริ่มกันที่ ในวันที่ฝนพร่างพราย จับคู่พระนางเคมีดี กลับมาร่วมงานกัน แต้วณฐพร ประกบคู่กับมาริโอ เพลงพยัคฆ์กับละครแนวแอคชั่น เพลงลูกทุ่ง เว้าอีสานด้วย กับการรับบทฝาแฝดครั้งแรกของเด่นคุณ ประกบคู่กับยี่หวาปียาการ ปิดท้ายที่บัวกับไอ้ขวัญเป็นละครแนวพีเรียดคอมเมดี้นำโดยเพื่อนคณินกับการกลับมารับงานละครในรอบปีกันเลยนะคะทุกคน ประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่ เดนิสเจรีชา ซึ่งทั้งสามผลงานเนี่ยก็ได้มีการเปิดกล้องถ่ายทำกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ปีหน้าก็น่าจะได้รับชมกันแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็มารวบรวมผลงานใหม่ของช่องสามที่เปิดตัวมา ถ้าเกิดหลังจากนี้จะมีผลงานใหม่มาเพิ่ม ก็จะมาทำคลิปแบบนี้แน่นอน ซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย